สบายดีพี่น้องประสบควสุขคนเดียจ้าหลังจากกินเลยอ่ะพี่น้องเด็กๆพากันล้างถ้วยโป้แมงอันนี้ก็ได้พากันล้างถ้วยล้างบัวพี่น้องอ้วนันนี้น้องทองไม่ได้ล้างล่างล้างน้องทองน้องพรอนคุณพากันล้างถ้วยกันเลยพี่น้องเด้อถอยกันเห็ดเวี้ยงถ้วยก็จ็ดมหาหนึ่งแม่ มาให้น้องเขาสบายดีลุงป้าแม่น้องนะน้องพอนสวัสดีลุงป้านะน้องพอนสบายดีจ้ะป้าลุงร่างตัวให้พ่อนมองเมื่อวาวก็บพอน้าวกับพอหากระโตะอันเอากระโตะอันไล่ใส่ไล่ใส่ไปหลับไปแย่กระโตะเด้อลูกเด้อเอากระโตะมาไล่ใส่เด้อเดี๋ยวจะสูบน้ำเลยน้ำก็อยู่ตามน้ำก็มีน้ำกระมีแนเนาะ เราไล่ข้าวเดียวเหรอณสกัดล่างถสวยปานกองไว้ก็เจี๊ยบมีสวยใช่เดี๋ยวล่างเราแล้วแหละลงไปเก็บหอยอยู่อันนั้นเราอยู่น้าไหลแล้วไปเบิ่งางพูงเราเห็ดยังกินพี่น้องเฮียังกินมะเดาพงเข็ดกิน อุปาบ่เอูปาซิวอุปาซิวกินผู้เดียวลูกจะกินอิ่มเปล่าแหละได้เด็ดทำนี่บ่ปลาโมได้ได้เต้อันอันตาอีแม่แบ่งให้ค่ะเด็กกินตลาดกันกินตลากับตัวนี่แบ่งตามให้นาะไก่แกเซ่อเซ่อเซ่อเฮ้มันสิไปเบิกงานเห็นปรุงเลยปะ ผมร,รู้แล้วเราบทาให้มันกดเลยเราเสร็จบุ้งใส่แต่เกลือเป็นนัวแอบใส่ผักข้างเลยไปนี่ไปหาก็ได้อนีนาเนาะในหน,หน่อยยังเนาะนี่ ฮักที่ไหนวักตกลัวนะบวัดตลับลตำเลยพี่น้องเลยออเรียบร้อยนไอทำซุกมทำซุกเป็นไพ่จ้ะเงี่ยบทันดุน้องพออเนี่ยกำลังไล่ถั่วยมาแล้วมาแล้วน้องพรพวกข้าในพวกข้างใ มีแต่คนหลักเลยผูว่าท้าไอคอนบอกมาหลักไก่มาไอ้กนใครเหนดพี่น้องเ้ยใครเก่าเก่าแล้วนั่งพองล่างอยู่พวกน้อยยุยี่เกลือข่าวนี่ได้ยุยี่นี่ได้จอยแห้งแล้ว น้องทองกันแล้วเรียบร้อยแล้วลด,ลด้วยจ้ะพี่น้องคนคนไปสามสองหอกแล้วมันไปพันพื้นมาไหวนีน่นี่แกน้อยลงไปพี่น้องเบิ่งน้ำไายแห้งแหงพี่น้องเลยน้ำไหลขาดแหงอะไร เดิมหลายแห่ง mm. กีพีน uh ่ามาได้ไหมนุ่งเสื้อนั่นแหละมีเสื้อเปลี่ยนอยู่เจ้าหน่อยขาอรีเบิร์พี่น้องน้ำข่างคอร์สลงนัดยาปะฮะสีลงอยู่อนี่ด่ เะ่เห็ดเ่อนอนอ่อนอ่อนอาอนอ่อนอ่อนอนอ่อ็อ่อนอ่อนอ่ออ่อนอน่อนอ่อ่นอ่น่นออนนอนี่นอ่อน่อนอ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 ่นอ้น้่อนอเอนอ่ออออ่อนอ่ออนนอนน่

เย็นบ่ะอับนโอนะตาลงมาอยู่ครับสามต้อง<า>นะให้ขักน่ะและหมุนน้ำหมุนน้ำไม่รช่สีอาบปะอืมอหาร้อยนี่เอะตจบได้เะมนนามาได้เน,นาะโ้ตาย คุณางน่องทอกลงมาแล้วนัดพรมมาแล้ว ไปไปทางทองลงอนเกืบ <c oughs> ลงทังลงโอ้ยน่าเน่ารักนี่

ไปเลยน้องพอนก็อยู่พี่เลยพี่น้องพี่น้องเด็กๆมวนพาเด็กๆเล่นหน้ามวนมวลเลยพี่น้องเดิมมื่อไหร่เด้อเอาโปโต้องหายังเล่นน้ายางเดียวโน้บเมื่อไหร่น้อโอ้ยตายถักอะไร นองนนอนเดี๋ยวนั่นเล่นนั่นเลยอ้ามีอุ่นทางนี้กับไลลงอยู่พ่น้องนัดเราจะอยากเล่นเพื่อเด็นแม่เล่นมันม่อยากเล่นให้น้องทองเล่นหมอนพี่น้องไม่อยากเล่นนั่เด็กๆบัดมาไหนอ้าวแม่น้อยก็เล่นเล่นเป็นเด็กน้อยเลยพี่น้องเลยเด็กน้อยเขาหมอนกันนั่งนั่งนัดนั่งแล้วสิเย็นเนาะดัดอ้วน นั่งเลยสีเย็นนั่งรถนั่นย่านพิชางย่านพิชางย่านน้าในป้านนี้นั่ง,งรถเขอากันเราต้องย่านลูกมันบร่ได้มียังลูกน้าม,มันสะอาดน้ามาจากหนองเออเด มวนบ่อลอยากขึ้นแล้วบัดนี้น่องท้องมวนบ่น้องท้องอย่าอมน้ำเด้ออย่าอมน้ำเด้ออยู่นี่แหละค่ะแท้ๆน้องท้องแล้วเออลั่งคนละแจพี่นัดมันมันั่งพี่นัดพี่มาพี่ไล่ลงอย่างเงี้ยไปไล่ลงไป ไล่ลงแข่งกันไปแม่ไปแม่ผมออกไปเลยลงมาอันเฮ้อันเฮ้ยเฮ้ยเห็นได้เย็นอะไเห็นบ่โอ้ยแม่นขักพี่น้องไอ้เด็กเล็กเล็ดหน้ามวนมาพี่เพิ่นเตือนเตือนเออเมื่อไงก็มันนั่งไล่ลงเลยแบบนั่งนั่งลงนั่งลงเฮ้ย <laughs> น้องพอร, <c ười> รพอนคักมาพรอนอย่าให้น้ำเข้าปากเด้อพรอนเด้เอค่อยนั่งเอาเด้อพี่น้องเด้อแล้วยอย่ามันลื่นเด้อลื่นได้น้องนัดลื่นนั่งไห่ลงลเลยนั่งเลยกันโอ้ทะลุดลงหมดเลยเนาะเล็กเล็่นน้ำค่ะไปพอรอนไปพอรอนมาหนิพาเขาไหลลงแน่นะ มันลื่นกับบริลลื่นเออลื่นได้ลื่นได้นึ่มันลื่นมันลื่นโอ้โหตายโลดตายโลดเล่เลยไล่ลงเลยนะเดี๋ยวจับเมย์ได้เมย์ยันลื่นเด็กๆมวนเด้อพี่น้องเด้อพาเล่นน้ำกันระวังลื่นเด้อน้องนัดเน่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  ui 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 ui, ui. Khỏi <cười> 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 nè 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 nát chết cái mua มันมื่นม <plays into S 2> mm ัน hmm. ม <th> <what> ื่นเด้อระวังเด้อเด็กๆเด้อมาพี่พอดมาพี่มาไปห่วยกันยาล่าเล่นกันเพื่อเด็กๆขี่น้องเอ้ยบอลมาทางพี่ระวังเด้อทธงเด้อระวังฮึ่ม โอ้ยโอ้ยโอ๊ยเหตนั้กันนะฮะพวกเจ้าอยู่กับธรรมชาติแท้ๆนี่สิคะอยู่ม่วนเลยพี่น้องเอ้ยธรรมชาสคืนอันแม่น <c oughs> ้อยนี่คักแล้วอยูอ่ในนี้นี่หมักลายพี <c oughs> ่น้องเลยเชาลยนี่ไง อย่าให้น้ำเข้าปากเดอ้อาดันนั่อยู่วะ่อยู่่ไ่ไ่ห้องยังเด้เนาะเอาเอาอยาไลาลงไปผุดเลยเอาลคลิปที่กับสีลาผีลาน้องไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท พีเคเอสเด้อเอาไปบายน้องฟงน้องพลหัวนบ่น้องนัทไปเลย